ก็สวัสดีนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะฮะกับ KiMuJi Channel นะฮะแกสเตอร์ฟอร์เฟือของเรานั่นเองครับวันนี้นะก็มีเกมมาใหม่นะฮะ Iron Snout นะครับผมมีเกมมาแนะนำนะฮะเป็นเกมฟรีด้วยนะครับผมก็เป็นเกมที่ เด็กๆก็เล่นได้นะฮะแล้วเราก็เล่นดีนะเป็นเกมมันๆนะเจ้าวันนี้ก็อันนี้เป็นวิธีการฝึกสอนของมันนะครับผมก็เป็นการ control ง่ายๆครับซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะบนล่างนั่นเองก็อันนี้เป็นการโจมตีปุ๊บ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 นะฮะเป็นการ combo นะฮะตอนแรก ก็มันจะสอนเรา combo นะ เราก็จะมีคะแนนให้ด้วยนะฮะโอ้ยได้ 33.27 นะโอ้ยมาแล้วจ้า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  พวกริ้วล้อ ไอ้คุณยายคุณยายเอาอะไรมาให้หนูเนี่ย นี่ตะกร้าโอ้โหตะกร้าหล่นนะฮะก็เก็บเกมนี้ เก็บนะฮะสามารถเก็บ item ที่มัน เราสู้ได้นะฮะแล้วมันปาใส่เราเนี่ยเราสามารถเก็บได้นะปึ๊บนี่ไงเฉาหัวมึงปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ด่าหน้าเขาว่า ด่าหน้าเขามาหวังเชามาฮัน อ้า ลิบินฟัน ลิอีโตฟัน เย็ดนี่ไง เอาหมวกหรือหมวก ไอ้แกะไอ้สัสแกะแกะ นี่ไงหวังเชามาฮันหวังเชามาฮันหวังเชามาฮัน ไป เย็ดโด เป็นการนะเราสามารถกันได้ด้วยอาวุธนะฮะ มาอีกแล้ว หมาชั่วเตะตก เตะตกจรวดไปนี่เป็นนิดอัปตองเลยวะ ก็จะมีเกรดนะทางด้านซ้ายเกรดเลือดเรานะฮะว่า เลือดเราเหลือเท่าไหร่นะฮะ อุ๊ย นี่ไง คุณ หลบได้ด้วยนะหลบได้นะหลบได้เอาไปกินไปกินเอาคืนไปลืมมีดหรือเปล่า ไอตัวจรวดนี้ผมเบื่อมันจริงๆนะมันนิดอัสตอลโล นี่ไงนี่ไงจืดจูโอ้โหลังเชามาหัน หรือมีด ผมสายตัวนี้จริงวิ่งมาสอง นี่ไงตกซะ นี่ไงคุณยายคุณยายเอาตะกร้าขึ้นมาเอาเอ้ยเย็นโด หรือมีด ไอหมาบ้าไอชั่วไอชั่วมึงหมาหรือแกไอ นี่ไงโอ้โห ตอนนี้นะฮะ47ตัวแล้ว47ตัวแล้วนะฮะ เป็นถือว่าเป็นนะฮะสกอร์ที่ดีนะครับผมอุ๊ย อุ๊เหลือ4 ขีดนะฮะเลือดเหลือ4 ขีดแล้ว โอ้โหเหลือ2 ขีด เอาไปเอาไปเอาไป จะดูฟิจะได้กี่คะแนนนะ คุณยาย โอ้โหนะผมก็เรียบร้อยนะครับผมก็ได้61แต้มนะฮะก็ ใครเนี่ยรู้สึกว่าเกมนี้มันสนุกเนี่ยก็มาเล่นกันได้นะเป็นเกมฟรีนะครับผมลูกๆหลานๆก็เล่นกันได้นะจ๊ะก็สามารถจะเล่นแชร์กับเพื่อนๆกันก็ได้นะฮะก็ ขอจบการนำเสนอเกมของผมเพียงเท่านี้นะฮะก็เป็นเกมสนุกๆเนาะ ก็ เจอกันนี่ก็มาเล่นแข่งกันได้นะครับผมตอนนี้61คะแนนนะฮะตอนหน้าอาจจะเป็น100ก็ได้นะฮะมีคน ทำคะแนนไว้มากสุดเท่าไหร่เอ่ยผมก็ไม่แน่ใจนะก็ขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะก็วันนี้นะก็สวัสดีนะครับเนี่ยดูหมามาดีใจนะเจ็ดโด <laughs> เชียร์ขี่จรวดอีกไอ้สัส โอเคนะครับไปแล้ว
Yeah.